เบียร์ได้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมเอาของเอาเขิงมาถวาย พระอาจารย์ปู่มหามุนีดีกว่าเป็นลูกพี่เก่ากูแหละ ปฏิบัติธรรม เฮ้ยสวัสดีพี่ นี่ครับ เอาของมาถวายได้ไหม น่าจะได้นะ บาปวะ แล้วมากบดานอะไรอยู่ที่เนี่ยหลวงพี่ ฮะ อ๋อ อาตมาขออนุญาตถ่ายคลิปมาถวายไม่
ถ่ายได้
เป็นไรเนาะเพราะเราไม่ได้ไปทำอะไรเสื่อมเสียอยู่แล้วอันนี้จะถ่ายไหน
จิบ หลบหนีโยมไป วันเนี่ย
อ๋อ
ดาน โยมติดตามมาอยู่นะ ไม่ไปทำคอนเทนต์กับแกหน่อย
ใช่เปล่า สวัสดีครับ
โยม
อันนี้พระอาจารย์เนาะ
นี่รวม
ครับผม อันนี้มันผมซื้อว่าผิดความรู้
<laughs>
ได้ปะ
นี่ไงหาเรื่อง
ได้ปะ
หาเรื่อง
ก็อาจารย์สั่งเนี่ยเห็นโทรมาบอกว่าโยมเอามาด้วย
อย่ากินอย่ากินอย่ากินเวลาขับรถ
ได้เหรอ อาจารย์เอา
ฮะ <laughs> เรื่องเรื่อง
เดี๋ยวมันก็มีอันนี้นะครับ อันนี้หลวงพี่อยู่ตรงนี้สององค์ใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้ทำอะไรกันครับ
จำวัดอยู่นี่สอง
กบดานหรือไงครับที่นี่เป็นแหล่งกบดานใช่ไหม
เมื่อก่อนถ้าเป็นกบก็น่าจะใช่แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้วตอนนี้เป็นพระ
คุณเล่นคุณเล่น อันนี้ถ่าย ไอ้พระนี่ตลกหรือเปล่าเนี่ย ตลกแต่ไม่ตลอดนะครับ ผมไม่ได้บอกจากน้องๆว่าผมไม่ได้เจอนะครับปู่มหามุนีนี่กี่ปีนะผมครับ พระอาจารย์
2 วันป่ะ
นี่ใส่ผ้าเหลืองเฉยๆนะไม่งั้นผมท้าอันนี้เลยกันเลยเนี่ย ต้องบอกว่าไม่ดราม่านะครับอันนี้ก็คือเรา ใส่ผ้าเหลืองเราให้เกียรติทุกคน ต่อให้พระเขา เป็นหนีคดีมาแล้วก็มาบวชเนาะ ก็ให้เกียรติเนาะหลวงพี่เอามีดออกมาดิ
เป็นยังไงบ้างอ่ะ ไอ้โยมตั้ม
ก็สบายดี เนาะ ตรงนี้ถ่ายตรงนี้ ไอ้เหี้ยแกะยากแกะเย็นหัวไอ้สัตว์ เดี๋ยว เขาต้องมาถวายพี่อันปะหลวงพี่จริงๆอ่ะ
ได้เดี๋ยวใส่มาทีเดียวเลย
อันนี้คือถวายได้ปะ
ใส่มาไหวได้หมดละ
อันนี้ได้นะอันนี้ได้ปะ
ได้
โอเคอันนี้ได้ปะโอเคได้อันนี้นมสามารถพระกินได้ใช่ไหมครับ
ได้
ต้องบอกก่อนต้องบอกน้องๆว่าพระกินได้นะครับ นี่เจหมดนะอันนี้กินได้แต่อันนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
คืออันนี้ไม่ได้เนาะอันนี้เดี๋ยวกลับซื้อมาผิดนะจริงๆเขาสั่งซื้อหลังไม่แต่เราเอามาผิดเนาะ อันนี้ ได้ปะ
ได้หมดละได้ทุกอย่าง
ได้นะครับ แล้วอย่างกาแฟนี่ จะถวายตรงไหนอะ
นะ วางไว้นั่นแหละ
ฮะ
วางไว้เรียงไว้ให้ดี
ฟังนี่เหรอโอเค
เรียงให้ดี
เดี๋ยวนะ ปูสวัสดีครับ ปูสวัสดีครับ ปู อ๋อไม่ใช่ ต้องบอกว่าอ่ะจะถามสอบถามหน่อยว่าเอ้าแล้วย้ายมาอยู่ที่นี่นานเนี่ยครับ พระอาจารย์ย้ายมาอยู่นี่นานเนี่ย
ย้ายมาอยู่นานแล้ว
อืม มีคดีจากคดีเก่ามาแล้วก็มาบวชใช่ไหมครับอย่างเงี้ย นั่งได้พระอาจารย์นั่งได้ไม่เป็นไร ถ่ายเรื่อยๆถ่ายเรื่อยๆถ่าย
ตามสบายตามสบาย
ผมสบายอยู่แล้วครับ
อันนี้เขาก็เอามาเล่นคอนเทนต์ นะครับมาเล่นคอนเทนต์นี่ครับแต่ก็ต้องบอกโยม เนาะคอนเทนต์เนี่ยนะ มันเล่นไม่ได้นะครับกับพระพุทธศาสนา
อืม
ถ้าคลิปเนี่ยมันออกไปเนี่ยนะโยมอาจจะโดนตำหนิอาตมาน่ะไม่โดนหรอก
อืม
นะครับเวลาที่โยมจะเอาของมาถวายพระเนี่ยนะครับเนี่ยบางทีโลกโซเชียลเนี่ยมันอาจจะสร้างรายได้ให้กับเราเยอะแยะมากมาย
ใช่ใช่
แต่บางทีบางสิ่งบางอย่างถ้ากิริยามันออกไปไม่เหมาะสมเนี่ยคนที่โดนเราตำหนิเราอาจจะมองวันนี้ว่าโลกโซเชียลเนี่ยอาจจะ ไม่สนใจไม่แคร์ไม่ได้ให้กูกินแต่ถ้าการที่เราจะมาทำคอนเทนต์กับพระเนี่ยนะครับเหมือนกับของที่เรามาถวายเนี่ยนะเรามาถวายถ้าเราเอาไปโยนทิ้งกับพื้นหรืออะไรเงี้ยพระไม่สามารถที่จะรับได้ เนาะแต่อาตมาเนี่ยไม่เป็นไรนะอาตมาก็จะรับนะรับเอาไว้แล้วก็อาตมาก็จะอาทาน
อืม
นะครับให้กับคนญาติโยมที่เขามาเยี่ยมก็ถือว่าเป็นอานิสงส์เป็นบุญเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่จะมาทำคอนเทนต์เนี่ยนะครับโดยเฉพาะกับพระภิกษุหรือในพระพุทธศาสนาเนี่ยเพราะปกติถ้าโยมน้องนะถ้าไม่สนิทหรือแบบถ้าไม่ใช่คนที่เราเคยรักกันอาตมาก็จะไม่ยุ่งและอาตมาจะไม่
อืม อันนี้นี่ อันนี้แม่คำสอน
อาตมาก็จะไม่ให้เข้ามานะแต่นี่เพราะว่าโยมเบิร์ตเนี่ยเปรียบเสมือนน้องชาย
นี่เห็นไหม อืม
อาตมาเพราะอาตมาก็รู้ว่าโยมเล่นนะครับนะแต่บางทีบางสิ่งบางอย่างถ้าภาพ
ต้องบอก ต้องบอกน้องๆว่าจริงๆจริงๆมันเป็นที่ส่วนบุคคลต้องบอกก่อนถ้าอย่าดราม่าจริงๆจริงๆจริงๆเนี้ยแบบแค่
ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาตมา
จริงๆนิสัยเราไม่อย่างนั้นแต่เราแบบแค่ถ่ายแบบจริงๆไม่สมควรทำต้องบอกก่อนไม่สมควรทำ
ใช่ก็อาตมาก็ถือว่าคลิปเนี่ยอาตมาให้ลงได้นะครับว่าคุณโยมเนี่ยเขามาทำนะครับเพื่อให้เป็นตัวอย่าง เป็นแบบสังคมอย่าเราอย่าไปมองว่ามันไม่ดีนะไอ้เรื่องพฤติกรรมที่เราเห็นทำเนี่ยมันไม่ดีเมื่อบุคคลเขาทำมันไม่ถูกต้องนะครับเราก็ต้องบอกนะครับเราก็ต้องกล่าวเขา
เปิดเบียร์ก่อนปะ
สอนเขาแนะนำเขาไม่ใช่นะครับเอาแต่คอมเมนต์เอาแต่ด่านะครับไปด่าเขาคุณถ้าคุณไม่เคยสัมผัสโยมเบิร์ตคุณก็จะไม่รู้หรอกเขาก็เล่นอย่างเงี้ยเกรียนอย่างเงี้ยสนุกเฮฮากันไป
เปิดเบียร์ก่อนเลย ใช่
นะแต่บางทีบางสิ่งบางอย่างวัยรุ่นชอบเนี่ยแต่ถ้า เขาเอาไปทำแบบอย่างหรือไปทำตามมันก็เท่ากับลดค่านิยมของสังคมอีกหน่อยเด็กและเยาวชนต่างๆเนี่ยนะก็จะเห็นว่าเอ้ยเบิร์ตยังทำได้เลยเอ้ยคนอื่นก็ทำได้
นี่เป็นไง ผมเจออีกทีท่านแบบบรรลุแล้วเป็นไงน้องๆผมต้องบอกว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาตมาถึงจะบวชแค่เพียงพรรษาเดียวเนี่ย
ท่านมาหาปู่นะ อ๋อนี่บวชพรรษาหนึ่งเลยครับเนี่ย
นะ ครับพรรษาหนึ่งเพราะว่าก็ตั้งใจไว้เพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านอยู่ในห้อง ICU นะแต่ตอนนี้ท่านก็ดีขึ้นมาแล้วนะคุณหมอ
อุ้ยนี่กาแฟเต็มเลยเนาะอุ๊ย
ใช่ใช่คุณโยมก็มาถวายให้
อื
ก็จะได้บอกนะคลิปนี้ก็เอาลงได้นะครับเป็นในแนวทางที่
ขออนุญาต
ทำไว้ให้เป็นตัวอย่างว่า
ปู่ใช่
การที่เราเข้าไปหาพระภิกษุในพระพุทธศาสนาเนี่ยจะเป็นพระเพียงแค่วินาทีเดียวหรือราตรีเดียวก็ตามแต่เราควรให้ความเคารพนะครับเนี่ยแล้วก็การเล่นในโลกโซเชียลเนี่ยนะครับถ้ามันมีอะไรเรื่องเกี่ยวกับพระเราอย่าไปยุ่ง
ใช่ใช่ใช่
นะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราเสีย นะครับอาจารย์เองอ่ะไม่สนใจหรอก
อันนี้ไว้พกไว้เหรอครับพระ ครับเอาพกไว้เหรอ
ใช่ใช่เอาไว้ทำงาน
เอาไว้ทำงานหรือไว้ป้องกันตัว ป้องกันตัวป้องกันตัว
มีเยอะข้างล่างใต้ถุนยิ่งบานเลย
อันนี้ก็ไว้ป้องกันตัวใช่ป่ะพระ
ใต้ถุนเพียบเลย
อันนี้อุ้ยเบานะเนี่ย
ใช่ ดีแล้วเดี๋ยวมาเดี๋ยวจะให้ไปช่วยถางหญ้าซะหน่อย
เดี๋ยวผมถางหญ้านะครับบำเพ็ญประโยชน์นะครับก็ต้องบอกว่าใครจะดราม่าเราไม่ได้ซีเรียสแต่เราทำจริงๆแล้ว เราไม่อยากมาอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
อืม
เกี่ยวกับผ้าเหลืองมันไม่ดีเราไม่เกี่ยวกับเราไม่อยากไปล้อเลียนกับศาสนาต้องบอกก่อนนะถ้าใครจะดราม่าก็ช่างมันแต่ใครไม่ชอบผมก็ไม่เป็นไรคุณมีหน้าที่ดูและมีหน้าที่วิจารณ์ผมแค่นั้นจบเนาะ
ใช่ อืม ใช่ เยี่ยมนะจัดให้ดีโยมมาร่วมกัน
ต้องขออนุญาต
มาโยมน้อง มา ทำให้เรียบร้อยทำให้เป็นตัวแบบอย่างสังคม
ใช่ ผมเป็นแบบอย่างสังคมอยู่แล้วไปกลับ ขายของเสร็จแล้วไปขึ้นรถเอาไปบริจาคคนอื่นดีกว่าให้คนอื่นกินสบายใจกว่าไปขึ้นรถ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  ปิดประตูก่อนปิดประตูก่อน เพื่อสังคมไงก็เอาไปให้เขาสังคมไงไม่ต้องฉันครับเนาะเพื่อสังคมสอนกูดีนัก รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตัวเอง เนาะ กูลูกพี่กูนี่เฮียสุดยอดจริงๆกลับเนี่ยขนกลับจบไม่ต้องนวงนวายไม่มีอะไรพูดเยอะใช่ปะต้องบอกก่อนนะอย่าดราม่าผมนะอย่าดราม่าปู่นะครับ ปู่ก็ไปหาให้คนถวายแล้วกันกลับจบไม่มีอะไรมากมาย <laughs> พูดเยอะน้ำลายโว้กลับจบ ปิดคลิปแล้วพอแล้วไปปิด